นี่ครับเวลาที่เขายกรางรถไฟที่มีความยาวมากๆผมไม่รู้ยาวเท่าไหร่นะครับก็ต้องใช้มีการใช้ lifting beam ในการยกนะครับ นี่ฮะ สูงมากเลยนะครับแล้วก็ยาวด้วยนะครับใช้เครนขนาด โอ้ไม่รู้เท่าไหร่60 ตันนะครับคันนี้ หรือ200 ตันเนี่ย นะครับรางรถไฟ นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูครับรางรถไฟ นะ ยาวมากเลยครับผมว่ายาวสัก20 เมตรหรือเปล่าไม่รู้นะ ยาวมากเลยครับ ครับตรงนี้ผมเห็นงาน ยกรางรถไฟขึ้นข้างบนแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดู ตัวหมอนรางรถไฟนะครับ ตัวหมอนรางรถไฟตรงนี้เนี่ย มันจะมีอยู่2ลักษณะที่เราเห็นได้ชัดก็คือ หมอนที่ อยู่ เขาเรียกว่า ballast less track กับ ballast track work นะครับอันนี้เป็น ballast less track นะครับเนื่องจากว่า ถ้ามีรูแบบนี้เนี่ยนะครับเนี่ยนะจะเป็น หมอนที่มีรูแบบนี้จะเป็นหมอนที่วางบนทางยกระดับแบบนี้นะครับเพราะว่ามัน จะเอาไว้ในการสอดเหล็กเส้นเข้าไปในรูพวกนี้นะครับ วางด้วยหิน วางหมอนบนทางยกระดับนะครับแล้วก็ใช้คอนกรีตเทลงไปนะครับ การสต็อกหมอนจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็กำลังเอาหมอนลงนะครับ หมอนพวกนี้นะครับจะมีรูพวกนี้ก็คือเป็นรูสำหรับงานเหล็กเสริมถ้าสมมติว่าสงสัยให้ไปดูในคลิปวิดีโอที่ผมได้แปะลิงก์เอาไว้นะครับ รูพวกนี้จะใช้สอดเหล็กเสริมนะครับในงานของ หมอน สำหรับงาน Ballast Less Track Work นะครับ หมอนที่ไม่มีรูเนี่ยมันจะเป็นหมอนที่ใช้สำหรับงาน Ballast Track Work ก็คืองานที่ต้องใช้หินโรยทางก็คือมันวิ่งอยู่บนพื้นดินนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหมอนที่ วางอยู่บ้านบนเขาเตรียมตัวที่จะวางรางนะครับตรงส่วนนี้แล้วนะครับเนี่ยก่อนถึงแยกสนามชัยนิดนึงนะครับ อันนี้เขาจะสต็อกไว้เต็มเลยนะครับ มีเครนแล้วก็ยกลงจากเทรลเลอร์โอ้โหมหาศาลนะครับ งาน หล่อ ตัว หมอนรางรถไฟเนี่ยนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับผมเห็นว่าเยอะแยะตะแป๊ะไก่เลยนะครับ นี่ครับโอ้โหยกมาเป็น bundle เลยนะครับ